สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูกระถินอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็มีบทเรียนมาฝากอีกเช่นเคยค่ะ ในวันนี้เราจะเรียนในเรื่องครอบครัวของเราค่ะ ซึ่งเราจะมารู้จักสมาชิกในครอบครัวของเรากันว่ามีใครบ้างนะคะ เด็กๆพร้อมที่จะเรียนรู้กันไหมคะ พร้อมไหมคะ อ่า ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนรู้พร้อมกันเลยค่ะ สมาชิกในครอบครัวของเรา พ่อ แม่ ปู่ ย่า ตา ยาย พี่สาว น้องสาว พี่ชาย น้องชาย เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการเรียนรู้ สมาชิกในครอบครัวของเราเด็กๆพอจะจำกันได้ไหมคะอ่าแล้วเด็กๆรู้ไหมเอ่ยว่าสมาชิกในครอบครัวของเด็กๆมีใครบ้าง อืมลองไปนับดูนะคะว่ามีกี่คนแล้วก็มีใครบ้างนะคะสำหรับวันนี้ คุณครูก็มีบทเรียนมาฝากเด็กๆเพียงเท่านี้นะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย